สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็น รายการหนึ่งนะครับของ Channel เสียเส้น เดอะทีวี นะครับชื่อรายการว่าเสียเส้น Travel นะครับ ซึ่งเราจะพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับของเรา อี พี แรกนะครับเราจะพาทุกท่านไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ไปนอนที่ สวนสนนะครับจังหวัดพิษณุโลก แล้วเราจะเดินทางผ่านภูทับเบิกนะครับ ขึ้นไปที่อุทยาน ภูหินร่องกล้า โดยวันที่สองนะครับจะเดินทางไปที่ภูลมโลนะครับซึ่งที่นั่นก็จะมีดอกพญาเสือโคร่ง เยอะนะครับ เรียกว่าซากุระเมืองไทยที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยส่วนวันสุดท้ายนะครับ ก่อนเดินทางกลับจังหวัดขอนแก่นเราจะแวะกินกาแฟที่ Little Winter นะครับอำเภอน้ำหนาว รีวิวว่า บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับน้องวิน
อืมครับพี่นะนะครับ
ตื่นกี่โมงวันนี้
<laughs>
อันนี้นะครับคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือหมูสามชั้นนะครับกับสันคอเราจะนำไปย่างกัน อ่าสามชั้นเราจะเอาหนึ่งโลนะครับส่วนสันคอเราจะเอา โลครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงยี่สิบแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับบ่ายสามสี่สิบนะครับ เราอยู่ที่ทางเข้าอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ อ่าก็จะเป็นทางตรงไปข้างหน้านี้นะครับ ส่วนถ้าเราเลี้ยวขวานะครับไปทางโน้นก็จะไปทางภูทับเบิกนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายนะครับ ลงมาจากภูทับเบิกนะครับอืมอากาศก็ เย็นสบายนะครับข้างบน
อันนี้เราก็ถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์กันแล้วนะคะ นี่กำลัง หาที่ จอดรถแล้วก็ เตรียมกางเต็นท์กันค่ะ สมาชิกของเราค่ะ เดี๋ยวมากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ
ขณะนี้นะครับ เวลากี่โมงครับพี่ ทุ่มสี่สิบครับเรากำลังประกอบอาหารกันครับ ก็ประกอบไปด้วย อันนี้นะครับ ก็จะเป็น ก้อยคั่วสุกนะครับ ตามด้วย กะเพราเนื้อนะครับ แล้วก็จะมี ทางโน้นนะครับ ไก่ทอดนะครับ
ไก่ทอด
ไก่ทอดเยอรมัน
ทอดเยอรมันนะครับ
เน่าแล้วบอก สมาชิกของเรา
ใส่หอมเปรย์ได้ไหม
นี่
ไม่กินได้ใช่ไหม
สมาชิกของเรานะคะ
ผู้หญิงเนี่ยกินได้
นี่นะคะ
ไม่ไม่เขามันมีเหล้าอีกด้วย
ไข่เจียวแบบออมเล็ต
ไข่เจียวออมเล็ตนะครับ
คือให้ยางคือให้กลมดูแต่ว่าวินอ่ะ
อร่อยแน่นอนครับ
อันนี้ กำลังจะหั่นไส้กรอกไปทอด
โอ้น้ำตาล
เขียงบอกว่า
ความนะแม่เนาะ
อะไรเนี่ยใส่
พ่อบ่ล่ะ ไอ้
ถ้วย
นั่น
พ่อบ่
พอว่าป่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปดับไฟก่อนพอแล้วนะ
จิบกาแฟยามเช้า
มันข้าวต้มเว้ย
สุดยอดถ่ายให้ข้อยแหน่เด้อ เอารูปงามงามเด้อ มันบ่ร้อนติ โอ้ยร้อนแม่มึงเอ้ย ร้อนร้อน
เป็นไงคะ
บอกให้อยู่ข้างหลังกับพวกกานั่งนี่ทรมานมากเหี้ยขนาด แม่งต้องเฮ็ดแนวไหนต่อมาดิ <laughs> ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่บนภูลมโลนะครับ สูงมากเลย ขึ้นมาก็ยากมากครับ ลงไปนี่คือเป็นเหวเลยนะครับทางนั้น
พักเมื่อยก่อน
เหมือนกับเทเลทับบี้มาก ตอนนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงสิบสองนาทีนะครับเราก็อยู่ที่ร้าน Little Winter นะครับ อยู่อ่า อำเภอน้ำหนาวนะครับนี่ก็จะเป็นวิวโดยรอบของร้านนะครับ บรรยากาศการถ่ายทำนะครับ production นางแบบนะครับ กว่าจะได้แต่ละรูปนั้น ยากลำบากมากนะครับ นะครับ กำลังจะเดินป่าต่อไปนะครับ
มันสูงไปไหมนะ
สูง
มุมองศาเลย
หมอมัน
มันแหงนขึ้นข้างบนฟ้า
มันสามร้อยหกสิบแหม เข้าใจปะ
เดี๋ยวค่อยดู
ตอนนี้นะครับเวลาสี่โมง เย็นนะครับ สี่โมงสี่สิบ กลับถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับ ทริปนี้นะครับก็วิ่งไป ทั้งสิ้น เอ่อ เจ็ดร้อยสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ก็พบกับเราใหม่นะครับ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ